สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้เป็นเช้าวันทำงานค่ะต้อมพาท่านผู้ชม มาที่หน้าโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ มาเป่าใบไม้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงใบไม้จะร่วงหล่นเยอะมากเลย แล้วก็พอดีมีต้นสนมีดอกสนนะคะต้นสนต้นนี้ เอ่อมันเป็นสนใหญ่นะคะท่านผู้ชม ช่วงนี้ดอกมันร่วงหล่นเยอะมากต้อมก็เลยเก็บด้วยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้เป็นดอกสนนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะคะตรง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 ขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอ่าเป็นน้ำมันสนนะคะ เป็นยางของต้นสนอันนี้ถ้าเราเอาไปลวกน้ำร้อนนะคะแล้วก็ยกขึ้นมาพอลวกเสร็จแล้วก็ยกขึ้นแค่ให้น้ำมันสนละลายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแลกเกอร์เคลือบเงาสวยงามเงางามมากค่ะอันนี้ต้อมก็เก็บเอานะคะท่านผู้ชมเพราะว่า มันเยอะค่ะจะทิ้งก็เสียดายท่านผู้ชมดูนะคะ เก็บเอาไปทำงานฝีมือได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะร่วงหล่นเยอะมากค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ บางอันอย่างเงี้ยก็จะเหลือนิดเดียวมันเหมือนกับนกหรือกระรอกกระรอกนะคะกระรอกจะกินจะแทะนะคะแต่ถ้าอันเต็มเต็ม ดอกเต็มเต็มจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะดอกเต็มเต็มจะเป็นอย่างนี้แต่ดอกอันนี้เป็นดอกที่ว่าอ่ากระรอกกินแล้วนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะอันนี้ต้อมจะเอาไป ไว้ทำงาน ทำงานฝีมือนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าต้อมทำงานฝีมือ วันไหนต้อมจะถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินค่ะสวัสดีค่ะ